อย่ามาอ้างว่าเขมรรักสันติภาพ ทหารเขมรถูกจับได้กำลังฝังกับระเบิดที่ภูมะเขือ งานนี้โป๊ะแตก เพราะชอบถ่ายรูปเก็บไว้ในมือถือ แต่ดันทำมือถือหล่น นี่คือหลักฐานครบถ้วน ทั้งภาพและวัตถุจริง ว่าเขมรกำลังละเมิดสนธิสัญญาออตตาวา ที่ห้ามใช้และผลิต สะสม ทุ่นระเบิดตัวสังหารบุคคล ทุ่นระเบิดคืออาวุธสังหารที่ไม่เลือกเป้าหมาย ทำร้ายได้ทั้งทหารและพลเรือน แม้สงครามจะจบไปแล้ว มันก็ยังฆ่าชีวิตผู้บริสุทธิ์ ดังนั้น อย่าอ้างว่าชาวเขมรรักสันติภาพ ขณะที่ยังแอบฝังกับระเบิดอยู่ชายแดน สนธิสัญญาออตตาวา ข้อ หนึ่ง ห้ามโดยเด็ดขาด ห้ามใช้ ผลิต และสะสม หรือถ่ายโอนทุ่นระเบิดสังหารบุคคล ข้อ สี่ กำหนดให้ภาคีต้องทำลายทุ่นระเบิดที่มีอยู่ภายใน สี่ ปีหลังจากให้สัตยาบัน ข้อ ห้า ภาคีต้องกวาดล้างทุ่นระเบิดที่อยู่ในดินแดนของตนภายใน สิบ ปี กัมพูชาเป็นภาคีสนธิสัญญาตั้งแต่ปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า ดังนั้นการฝังทุ่นระเบิดใหม่เป็นการละเมิดพันธกรณีระหว่างประเทศอย่างชัดเจน กฎหมายมนุษยธรรมระหว่างประเทศ หลักการจำกัดเป้าหมาย ห้ามใช้อาวุธที่ไม่สามารถจำกัดเป้าหมายทางทหารได้ และก่อให้เกิดอันตรายแก่พลเรือนโดยไม่เลือกหน้า ทุ่นระเบิดถือเป็นอาวุธไร้การเลือก เนื่องจากยังคงเป็นภัยแม้หลังสิ้นสุดการสู้รบ เพื่อไม่ให้พลาดข่าวสารและเรื่องราวที่น่าสนใจ ฝากกดติดตามช่อง YouTube และ Facebook ของเพจ CSILA ค่ะ